มาถึงข้อที่ 3 แล้วนะครับ ให้ทำการตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากตารางข้างล่างนี้นะครับ จะมีข้อมูลอยู่นะครับ ให้เราเอาไปใช้ในการตอบคำถาม ตารางนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของจำนวนนะครับ เด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 18 ปีเห็นไหมมีจำนวนนะครับ เด็กพวกนี้เป็นเด็กที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 1 นะครับ จาก 10 อันดับของโลกก็คือมี 10 ประเทศเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะมีอยู่ 10 อันดับ เขาก็ให้มาว่าอยู่ในทวีปอะไรประเทศอะไร แล้วก็มีจำนวนกี่คน เขาไม่ได้เรียงลำดับมานะครับ แต่เขาหยิบมา 10 ตัว เพราะเขาจัดเป็นกลุ่มนะครับ จัดเป็นกลุ่มทวีป จัดเป็นลักษณะของในทวีปนั้นอยู่ในประเทศอะไรออกมาเนาะ เราใช้ข้อมูลนี้ไปทำการตอบคำถามที่อยู่ข้างล่างนะครับ สิ่งที่บอกกับเราได้นะครับว่าตารางนี้คือ 10 อันดับของโลกนะครับ 10 อันดับแรกของโลกครับ ทีนี้ข้อที่1นะครับเรามาดูกัน มีคำถามถามว่าประเทศใดที่มีเด็กป่วยเป็นโรคเบาหวานมากกว่า 30,000 คนครับ ฉะนั้นในตารางครับต้องดูครับว่า 30,000นะครับ30,000 ขึ้นไปสินะครับ มีประเทศอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้างครับ เห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ ที่อื่นนั้นไม่ถึง 30,000 ฉะนั้นคำตอบจะเป็นอเมริกา บราซิล จีน นะครับ แล้วก็อินเดียนั่นเองครับ ไม่ได้ถามทวีป ฉะนั้นในส่วนของข้างหน้าก็ไม่ต้องตอบคำถามนะครับ ตอบคำถามด้วยชื่อประเทศครับ ตอบคำถามด้วยชื่อประเทศมีทั้งหมด 4 ประเทศ ดังนั้นเราได้คำตอบออกมาครับ คำตอบออกมาเป็น สหรัฐอเมริกา บราซิล จีน และก็อินเดียครับ ข้อที่ 2 ประเทศในทวีปในแถบทวีปเอเชียมีเด็กป่วยเป็นโรคเบาหวานกี่คนครับ อยู่ที่นี่ครับ เอเชียป่วยเป็นโรคเบาหวานกี่คนนะครับ ฉะนั้นต้องกลับมาดูตารางครับ ตารางของเราเอเชียอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่กรอบนี้ครับ มีอยู่ 3 ประเทศ ฉะนั้นจะตอบได้ต้องเอา 3 ประเทศนี้มาทำการรวมหรือบวกกันก่อนครับ เราจะต้องจับมาบวกกันนะครับ ทีนี้กูบวกทีละหลักเลยนะ0บวก0บวก0ได้เท่ากับ0เนาะ หลักที่ 2 ครับ0บวก0บวก0ก็ได้0อีกครับ หลักที่ 3 ครับ5บวก2บวก1 5บวก2เป็น7แล้วนะ บวกอีก1เป็น8ครับ เป็น 8 หลักที่ 4 ครับ หลักพัน0บวก0บวก6ก็ได้6ครับ และหลักหมื่นครับ3บวก7ได้10แล้วนะ บวกอีก1เป็น11ครับ ฉะนั้นได้ 116800 ครับ นี่คือผลรวมของเอเชีย และเขาก็ถามว่าเอเชียนะครับ ป่วยเป็นโรคเบาหวานกี่คนนะครับ แถบอื่นไม่เกี่ยวครับ คำตอบจะอยู่ที่ 116800 116,800 คนครับ ข้อที่ 3 ครับ ประเทศใดนะครับ ขอโทษที ประเทศในแถบอเมริกานะครับ แถบทวีปอเมริกา มีป่วยนะครับ มีเด็กนะครับ ป่วยเป็นโรคเบาหวาน เขาถามว่ามากหรือน้อยกว่าครับ ยุโรป ฉะนั้นต้องรู้ว่า อเมริกานะครับ มีกี่คน อเมริกามี 2 ประเทศเขาให้มาครับ และยุโรปมี 3 ประเทศ ก็ต้องเป็นไงครับ รวมอเมริกาครับ หาผลรวมนะครับ ทุกคนไปหาผลรวมก่อนนะครับ เท่าไหร่ และที่ยุโรปนี้ไปหาผลรวมก่อนว่าเท่าไหร่ นะครับ และเราก็จะรู้ว่า อเมริกาหรือยุโรปมากกว่ากันนะครับ แล้วสามารถตอบคำถามได้ว่าอเมริกามากหรือน้อยกว่ายุโรปนะครับ เขาถามว่าอเมริกามากหรือน้อยกว่ายุโรปนะ ฉะนั้นบวกกันก่อนแล้วกันครับ ที่หลักหน่วย0บวก0ได้0หลัก10 0บวก0ได้0หลักร้อย1บวก5ได้6ครับ หลักพัน4บวก3ได้7หลักหมื่น8บวก1ได้9ครับ ได้ 97,600 ทีนี้ยุโรปล่ะครับ ที่หลักหน่วย0บวก0บวก0ได้0ครับ ที่หลัก10 0บวก0บวก0ได้0ครับ ที่หลักร้อยครับ5บวก8บวก8ได้เท่าไหร่เอ่ย8 2 16บวก5 17 18 19 20 21ได้21นะครับ ฉะนั้นใส่1นะครับ แล้วก็ทด2เนาะ ที่หลักพันนะครับ เราบวกกันตรงนี้ได้10นะครับ10นะครับ แล้วก็9บวก1ก็จะเป็น10จากนั้นตรงนี้เหลือ4เนาะ12ครั้งครับ ก็เป็น24ครับ ใส่4ทด2ครับ4ทด2ครับ1ที่หลักหมื่นก่อนนะ ต้องบอกว่าหลักหมื่นก่อน1บวก1บวก1เป็น3นะ บวกทดอีก2เป็น4 5เป็น5คำถามคืออะไรนะตะกี้ คำถามคือ ประเทศในแถบทวีปอเมริกาครับ ป่วยเป็นโรคเบาหวานมากหรือน้อยกว่ายุโรปครับ ยุโรปเท่านี้ อเมริกาเท่านี้ คำตอบคืออเมริกานั้นมากกว่า ฉะนั้นคำตอบที่ได้จะต้องตอบว่า มากกว่านะครับ คำตอบตอบว่ามากกว่า ข้อที่ 4 ครับ ประเทศที่มีเด็กป่วยเป็นโรคเบาหวานอันดับที่ 1 นะครับ มากเป็นอันดับที่ 1 กับอันดับที่ 10 ต่างกันกี่คนต่างกันผลต่างคือผลลบ ก็ต้องดูว่าอันดับที่ 1 ก็ต้องเยอะที่สุด อันดับที่ 10 น้อยที่สุดในตารางนี้นะ อันดับที่ 1 จะเป็นใครครับ เยอะที่สุดคือ 84,100 นะครับ อันดับที่ 1 อยู่ที่นี่ครับ อันดับที่ 10 น้อยที่สุดครับ อันไหนน้อยที่สุด อยู่ตรงนี้เลยครับ ก็อเมริกาเหมือนกันครับ 13,000 นะ อันนี้อันดับที่ 10 ครับ ฉะนั้นง่ายๆเลยเราลบกันได้เลยครับ ครูมาตั้งอยู่ที่ตรงนี้แล้วกันนะ 84100 กับ 13500 เอามาลบกันครับ ลบกัน 0 ลบ 0 เหลือ 0 0 ลบ 0 เหลือ 0 นะครับ 1 ลบ 5 ไม่ได้ไปยืมมาเป็น 11 นะครับ อันนี้เหลือ 3 ครับ 11 ลบ 5 เหลือ 6 นะครับ 3 ลบ 3 เหลือ 0 นะครับ และ 8 ลบ 1 เหลือ 7 แสดงว่ามีความแตกต่างกันนะครับ นะข้อที่ 4 เด็กที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานมากเป็นอันดับ 1 กับอันดับ 10 ต่างกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 70,000 กับ 600 ครับ ฉะนั้นครูจะตอบตรงนี้เป็น 70,000 กับ 600 ครับ ตอบเป็นคนนะครับ เพราะจำนวนเป็นจำนวนคน ข้อที่ 5 ครับ ถ้าทั่วโลกมีเด็กป่วยเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 1 จำนวนนี้ก็คือทั้งโลกนะครับ เด็กทั้งโลกที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน 542,000 คน แสดงว่ามีเด็กที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานที่ไม่ได้อยู่ใน 10 อันดับนี้ กี่คนครับ เราจะทำยังไงครับ 10 อันดับนี้คือเท่านี้ครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ ต้องเอามารวมกันก่อนครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้จะได้จาก 542,000 ลบด้วยผลรวมนะครับ ในตาราง 10 อันดับนี้นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ นั่นคือคำตอบ ซึ่งจะได้คำตอบก็คือ 228,200 คนครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับหน้านี้